ดูกันเลยโอ้โหมันคือโค้ก บอกเราได้ในคอมเมนต์นะว่าเธอชอบโค้กไหม ส่วนชาวแก๊งของเราชอบมันมากๆ เอ๊ะทำไมฉันเปิดไม่ได้อะ เออ มีบางอย่างแปลกๆกับขวดนี้แน่ๆ หรือว่ามาลองแบบนี้ดิ ไม่ได้เลยอะ ทำไงดีโอ้ฉันไม่ชอบเสียงแบบนี้เลย โอ้ย น้ำโค้กพุ่งใส่หน้าฉัน ใช่ใช่ฉันดูตลกแต่ปวดขวดได้แล้ว ฉันได้โค้กจริงๆโอ้ช็อกโกแลตของโซฟี ไม่ให้นะมันเป็นของฉันคนเดียว หืมเราไม่ไหวแล้วมาลองกัน หืมมันคือช็อกโกแลตจริงๆอร่อยจัง สุดยอดไปเลย ว้าวมี เอ็ม แอนด์ เอ็ม อยู่ข้างในด้วย ต้องทุบขวดออกมา อียะ ต้องอย่างนี้สิ เออในขณะที่ไม่มีใครมองฉันสามารถกินลูกกวาดของโซฟีได้สักอัน ไม่มีใครสังเกตเห็นหรอก เควนตินมันคือขนมของฉันนะเอาคืนมันเลย ฉันจะปิดปากของนายไว้จะได้ไม่มาแย่งขนมของฉันอีก โอ้โหฉลากของเธอกินได้ด้วย มันเป็นช็อกโกแลตเหมือนกันเจ๋งอะเควนตินกินฉลากไปแล้วฮะ น่าจะแบ่งกันสักนิดได้ไหมอะโซฟี รู้ไหมล่ะฉันมีของของตัวเองเหมือนกันนะ จะลองเดี๋ยวนี้ อาจจะเป็นช็อกโกแลตก็ได้ อืม ทำไมฝามันหลุดออกมาล่ะ อ๋อมันเหนียวเกินกว่าจะเป็นช็อกโกแลต มาเจาะด้วยพลั่วจากไมน์คราฟกัน มันสามารถทำลายหินได้ด้วยนะ นี่มันก็แค่ขวดนะ โอ้โหมันคือเยลลี่รสโค้กเล็กๆนี่วิเศษไปเลย เจ๋งอ่ะมากินกันเถอะ ตอนนี้เรามาลองกัน อืมอร่อยไปเลยกินสิทุกคนมีเยอะมากเลยนะ ขอบคุณนะ เธอนี่เป็นเพื่อนที่ดีจริงๆนี่มาอร่อยกันไหมยาย โอ้โหนั่นปลาเหรอ บางคนโชคดีแต่บางคนไม่ ของโซฟีได้เยลลี่ละใช่แล้วมันตลกมาก ส่วนฉันได้ช็อกโกแลต อืมวิเศษไปเลย ส่วนฉันได้ของจริงอะ มันเหม็นมากๆฉันเกลียดปลา เควนตินเริ่มจากช็อกโกแลตเลย ได้สบายมากงั้นก็มาลองจากหางกัน โอ้อร่อยมากๆเลยฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้ว ฉันคิดว่าปลาของฉันต้องการว่ายน้ำ ฉันก็เลยจะเริ่มจากการเตรียมตู้ปลากับนม เทนมลงไปให้ปลาช็อกโกแลตได้ว่าย แล้วก็โยนมันลงไปได้เลย แบบนี้ไง จากนั้นก็แค่ต้องคนน้ำนมให้เข้ากัน เออใช่แล้วดูสิ ตอนนี้มันกลายเป็นนมช็อกโกแลตไปแล้ว และฉันจะได้กินช็อกโกแลตมิลค์เชคด้วย ตอนนี้ก็ต้องลอง อืม อร่อยจัง โซฟีเริ่มได้แล้ว ได้เลย ฉันมีเยลลี่ปลา มีกลิ่นหอมมาก แต่ฉันไม่สามารถละลายมันได้แบบเควนตินนะสิ แต่ว่าฉันมีไอเดียอื่นนะ ฉันจะละลายปลาเยลลี่ด้วยไฟ มันจะกลายเป็นของเหลวที่ดื่มได้ ฉันคิดว่ามันได้ผลแน่นอน ไอเดียของฉันน่าทึ่งมาก ดูนี่สิ ฉันมีแม่พิมพ์ด้วยนะ มันเป็นรูปไส้เดือนนะ ตอนนี้ฉันทำเยลลี่ไส้เดือนเยอะๆเลย และจากนั้นฉันใช้ไส้เดือนพวกนี้ไปจับเยลลี่ปลาได้อีกหลายตัวแน่ คิดได้เจ๋งเลยใช่ปะล่ะ จากนั้นก็เสียบเยลลี่เข้าไปในเบ็ด แล้วก็ตกปลา ปลาเล็กหรือปลาใหญ่คอยดู โอ้สำเร็จ เจ๋งไปเลยดูนี่สิปลาตัวเล็กของฉัน ไม่คิดเลยว่าการตกปลาจะง่ายขนาดนี้นะ เอาล่ะตกอีกรอบ โซฟีเธอเหมือนชาวประมงเลยอะ ตอนนี้ก็ได้เวลากินปลากันแล้ว อืม อร่อยเกินบรรยาย ไมลี่กินปลาของเธอได้แล้วล่ะ จริงเหรอ ฉันไม่อยากกินเลยอะ มันมีกลิ่นที่แย่มาก ก็ได้ ฉันต้องรวบรวมสติแล้วก็มาลองกัน อะไร ทำไมมันขยับอยู่อะเอาไม่นะ มันยังมีชีวิตอยู่ พอแล้วฉันจะปล่อยมันไป ฉันไม่อยากกินมันจริงๆนะ ไม่นะ ช็อกโกแลตเชคของฉัน ตอนนี้มันมีปลาว่ายอยู่ในนั้นจริงๆ ขอบคุณนะไมลี่ เอ้ยน่าขยะแขยงน่ารังเกียจจริงๆ เอ้ยแย่มาก โอ้ไม่นะ ตอนนี้เครื่องดื่มของฉันไม่กลิ่นเหมือนปลาเลย เควนตินฉันกินปลาไม่ได้นะถ้าเธอร้องแบบนี้นะ เออ เป็นไงตลกจังเลย แต่มันอร่อยมากเลยเนอะ โอ้ว้าว มันคือมันฝรั่งทอดกับซอส เจ๋งอะ โอ้โหมันฝรั่งทอด ฉันชอบ นี่เควนติน ไมลี่ อย่าทำให้ฉันกลัวได้ไหมเนี่ย เธอเสียสติไปแล้วเหรอ ฉันกลัวแวมไพร์นะ เอาล่ะ ตอนนี้ฉันลองมันฝรั่งทอดกัน กับซอส ฉันมีไอเดียแล้วด้วย ใส่มันฝรั่งทั้งหมดลงไปในถุงแฮปปี้มิล จากนั้นก็ใส่ซอสตามไปนะ ฉันคิดว่ามันต้องอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ ตอนนี้ก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน และก็ได้เวลาลองแล้ว โอ้โหมันฝรั่งทั้งหมดเคลือบซอสแล้วอะ มาเริ่มจากอันนี้ อืม ฉันชอบจังเลยรสกระเทียม ซอสมะเขือเทศแล้วก็มีรสบาร์บีคิวด้วย วิเศษ ฉันก็อยากกินบ้างอะ เควนตินลองมันฝรั่งของนายสิ ไม่ต้องมองของฉัน ตามที่เธอต้องการ ฉันจะลองซอสช็อกโกแลตก่อนนะ มันดูน่ากินสุดๆ โอ้ใช่ วิเศษไปเลย ฉันรักช็อกโกแลตมาก และใครไม่ชอบบ้างเหรอ ใช่ เมื่อเควนตินมีน้ำเชื่อมช็อกโกแลตในมือ ก็ไม่มีใครสามารถหยุดเขาได้แล้ว งั้นฉันจะลองเยลลี่ฟรายของฉันนะ เฮ้ยทำไมมันติดกันอย่างนี้ล่ะ โอ้ รู้แล้วจะทำยังไง มาลองซอสกันก่อนดีกว่า มันมีตั้งหลายซอสแน่ ต้องลองให้เร็วที่สุด หลอดนี้มีรสเป็นแอปเปิ้ลแล้วก็อร่อยมากด้วย และตอนนี้จะลองสองหลอดพร้อมกัน อืม อร่อยเกินบรรยาย หมดแล้วเหรอ เออก็ได้ อะไร ฉันกินหมดทุกอย่างแล้วเหรอ เธอกินหมดเร็วมากเลย ฮ่าฮ่า ส่วนฉันยังมีช็อกโกแลตเต็มขวดเลยเนาะ ให้ตาย น้ำเชื่อมของฉันก็หมดแล้วเหมือนกัน และเธอมาหัวเราะฉันได้ยังไงฮะ ช่างเถอะ ฉันต้องลองเยลลี่มันฝรั่งทอดของฉันเหมือนกัน ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง ฉันสามารถละลายมันได้ด้วยไดร์เป่าผม ใช่แล้วล่ะมันได้ผล โอ้โห ไม่รู้เลยว่าไดทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ เควนตินไม่ต้องสงสัยหรอก ฉันรับรองได้ว่ามันอร่อยแน่ ขอยืมมันฝรั่งทอดได้ไหม ได้เอาไปดิ ขอบคุณมากนะ ฉันขอเสนอมันฝรั่งช็อกโกแลตกับเจลรสผลไม้นะ ได้เลย โอ้โห มันอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ สาวๆจะต้องลองกันนะ เอาไปสิ ขอบคุณนะ มาลองกัน โอ้โห วิเศษไปเลย ฉันไม่เคยกินช็อกโกแลตฟรายแบบนี้มาก่อน และไม่เคยกินกับซอสเยลลี่ด้วยนะ ว้าว พวกเธอได้บะหมี่ละ เจ๋งไปเลย อยากรู้จังว่าฉันจะได้บะหมี่แบบไหนนะ กลิ่นเหมือนช็อกโกแลตเลย เจ๋งอ่ะ อืม อร่อยจนอยากกินให้หมด มันอร่อยมากๆ พวกเธอนี่มันเป็นบะหมี่ที่ดีที่สุดในชีวิตฉันเลยนะเนี่ย ไมลี่แล้วรอบปากของเธอมีแต่ช็อกโกแลตด้วย ไม่เห็นเป็นไรเลย มันคือช็อกโกแลตแสนอร่อยนะ โซฟีตาเธอแล้ว อ่าได้เลยฉันจะได้ลองแล้ว แต่ว่าฉันใช้ตะเกียบไม่เป็นนะ ใช้ยากชะมัด อ๋อคีบขึ้นมาได้หนึ่งเส้นละ เอ้า เอ้าให้ตายหล่นเลย พอกันทีฉันใช้วิธีของตัวเองแล้วกัน แบบนี้แหละฉันทำได้แล้ว โอ้โห อร่อยเกินบรรยาย วิเศษ
เธอหิวแค่ไหนกันเนี่ย
นี่มันอร่อยมากๆเลยนะ
ฉันทนดูไม่ไหวแล้ว
แล้วข้อเควินตินตานายกินแล้ว
เยี่ยมมากฉันมีบะหมี่เยลลี่แน่นอนมันก็อร่อยไม่แพ้กันด้วย ใช่สุดยอด ดูเหมือนว่าโซเฟียจะพูดถูกนะฉันใช้ตะเกียบได้ดีกว่าเยอะและกินบะหมี่ได้เร็วที่สุดด้วย เรียนรู้ไว้นะ
ฉันแค่ดูก็อยากกินแล้ว มันดูสดใสมาก
มันนี่เลยเส้นของฉัน
พอกันทีฉันห้ามตัวเองไม่ได้แล้วฉันอยากกิน
โซฟีเธอทำอะไรอะ
ฮะ อีกนิดเดียวพวกเธอเกือบจูบกันแล้ว นั่นมันตลกจังเลย ให้ตายเถอะฉันได้แค่เค้กชิ้นเดียวเอง
ส่วนฉันได้เค้กก้อนใหญ่ยักษ์ที่เต็มไปด้วยขนมสุดโปรด
เธอรู้หรือเปล่าว่าเค้กใหญ่ยักษ์เป็นยังไงดูนี่ก่อนสิฉันยังไม่เห็นว่ามันไปสิ้นสุดที่ไหนเลย ให้ตายทุกคนต่างได้เค้กทั้งชิ้นใหญ่และก็น่ากินแต่ของฉันสิ ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าฉันกำลังลดน้ำหนักอยู่ฉันไม่ควรกินของแบบนี้เยอะนะแต่แน่นอนฉันอยากกินอยากกินมากๆโอ้ใช่เค้กชิ้นนี้มันอร่อยเกินบรรยายอะ
เกรซกินได้เร็วเป็นบ้าเลย
ฉันกินเพลินเกินไปหน่อยอะและส้มก็พังด้วยแต่ไม่เป็นไรเพราะมันอร่อยมากๆ
ฉันไม่สงสัยเรื่องนั้นอยู่แล้วเพราะงั้นฉันจึงอยากลองเค้กของฉันให้เร็วที่สุด เริ่มจากลูกกวาดหลากสีที่อยู่บนเค้ก โอ้ใช่ ตอนนี้ก็มาเจาะลงไปกัน เอาละ ข้างในเกือบหมดแล้วเหลือแค่ต้องจัดการกับช็อกโกแลตที่เหลือ และฉันก็ทำได้แน่ ไม่เคยมีคำว่าช็อกโกแลตมากเกินไป หรือว่ามันเยอะเกินไป โอ้ยฉันยัดเค้กเข้าไปไม่ไหวอีกแล้ว
แต่ยังมีเค้กรอเธออีกชั้นหนึ่งนะ
โอ้ไม่นะฉันไม่เคยคิดว่าฉันจะพูดแบบนี้ฉันเบื่อเค้กหวานๆแล้ว จริงด้วยฉันมีไอเดียอยู่อย่างหนึ่งว่าจะกำจัดมันยังไงแต่ไม่เอามันทิ้งนะ ฉันจะทำช็อกโกแลตเชค หลังจากกินมื้อใหญ่ๆไปเราต้องการล้างคอด้วยเครื่องดื่ม โอ้ยตอนนี้ฉันก็ไม่ได้เพียงแค่กินแต่ยังได้ดื่มอีกด้วยเจสถึงตาเธอแล้ว
ในที่สุด ฉันรอไม่ไหวแล้วมาเริ่มจากเค้กช็อกโกแลตกันทันทีดีกว่า แล้วก็หยุดไม่ได้แล้วด้วย โอ้ใช่มันอร่อยมากๆเลย
เจสระวังหน่อย ดูเหมือนเค้กของเธอจะตกลงมาทับเราแล้ว
ยมยม
เจสหยุดก่อนสิมองขึ้นไป มันจะล้มแล้วนะ
อย่ายุ่งนี่
มันจะล้มแล้วจริงๆ เราเตือนเธอแล้วนะ เจสเป็นยังไงบ้างอะเธอโอเคปะ
ฉันเหรอพอเค้กชิ้นนี้ฉันสกปรกไปหมดเลย ดูฉันสินี่มันแย่ที่สุด
ใช่แล้วแต่ว่าเธอดูตลกดีแถมยังได้กินเค้กจากตัวเองด้วยเนอะ
ฉันคิดว่าแค่มันฝรั่งทอดรสเผ็ดอันเดียวฉันเอาอยู่นะ แต่ฉันได้เต็มถุงอะ
แล้วเธอจะบ่นอะไรดูกองที่อยู่ข้างหน้าของฉันก่อนสิ
เห็นด้วยมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นฉันคิดว่าฉันสามารถเริ่มก่อน แล้วก็หมดเร็วด้วย รู้อะไรไหมฉันคิดว่ามันจะเลวร้ายกว่านี้นะแต่มันอร่อยมากต่างหาก โอ้ โอ้ โอ้ไม่นะ แน่นอนว่าเผ็ดแต่พอทนได้ เอาล่ะเกรซตอนนี้ถึงตาเธอแล้ว ถ้าแค่อันเดียวยังมีควันแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับฉันล่ะ หวังว่าฉันจะรอดจากถุงนี้ได้นะ เดี๋ยวก่อนทำไมฉันต้องกินมันฝรั่งทอดทีละชิ้นด้วย มันจะเร็วและก็ง่ายขึ้นเยอะถ้าทำให้มันแหลกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะ แต่ฉันสามารถจัดการด้วยค้อนใหญ่ๆแบบนี้ ตอนนี้ก็มาดื่มมันเข้าไปกัน แล้วมันจะได้ง่ายขึ้นฉันจะดื่มน้ำตามด้วยนะ เอาล่ะมาลงมือกัน
แค่ดูก็ดูเผ็ดแล้ว
โอ้ย แบบนี้ง่ายกว่าเยอะจริงๆ เควนตินเธอสามารถกินมันฝรั่งทอดที่น่ากลัวนั้นได้แล้ว
ฉันแข็งแรงฉันสามารถจัดการกับความเผ็ดได้ ฉันรู้สึกว่าเหมือนไฟกำลังจะมา โอ้ยมันจบแล้ว งั้นก็ไปกันต่อ
เควนตินเควนติน แล้วเข้าเควนตินเธอทำได้นะ เธอเหงื่อออกเยอะมากเดี๋ยวฉันช่วย
ขอบคุณนะสาวๆฉันต้องจัดการเรื่องนี้ให้ได้
เหลือแค่ไม่กี่ชิ้นแล้วเธอทำได้ โอ้เย่เธอเก่งมาก เธอจัดการห่อใหญ่ได้แล้ว
ใช่ แต่ว่าหรือมันกำลังทำให้ฉันเออ
เราต้องทำอะไรสักอย่าง จริงด้วย ฉันมีไอเดียแล้ว โอ้ฉันก็เหมือนกัน
เออ เออในที่สุดความฝันร้ายก็จบลง เอ้ยพวกเธอทำอะไรกันเนี่ย ไฟดับไปแล้วนะ แต่ตอนนี้ฉันก็หนาวมากและเปียกด้วย
ฉันอยากได้ก้อนป๊อปคอร์นที่มากกว่านี้
แต่ฉันพอใจกับกองนี้นะ
ส่วนฉันมีหอคอยป๊อปคอร์นเลยใหญ่รออยู่ โอ้ใช่ แต่ว่าเกรซจะได้กินเป็นคนแรก วันนี้เธอโชคไม่ดีจริงๆนะ ฉัน love ก้อนป๊อปคอร์นเล็กๆแบบนี้มาก มันคือป๊อปคอร์นที่ถูกรวบรวมเข้าด้วยกันด้วยความเหนียวหนึบหนับ อืม อร่อยจัง แถมฉันยังใช้มันเล่นสนุกได้อีกด้วยนะ
น่ากินจังเลยอะ
ดูนี่สิ ฉันจะทำจมูกสีแดงๆให้ดู เห็นปะเหมือนตัวตลกเลย แต่มันยิ่งเจ๋งกว่านี้ถ้าฉันได้กินมันนะ เออใช่
ส่วนฉันมีไอเดียที่ดีกว่าทำไมไม่สร้างมนุษย์ตัวเล็กๆจากก้อนพวกนี้ล่ะ มันจะเดินไปรอบโต๊ะและโจมตีทุกคน เจสจะเป็นคนแรก
เธอมันบ้าจริงๆ
เกรซมนุษย์ป๊อปคอร์นจะมาหาเธอเหมือนกัน ฉันจะปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้ต้องลงโทษคนที่นิสัยไม่ดี อืมจริงๆด้วยมันอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ แล้วก็แต่ละลูกมีรสชาติที่แตกต่างกันด้วยเนอะ ฉันอยากลองทุกรสให้เร็วที่สุดเลย
มันดูน่ากลัวนิดหน่อย เควนตินกินให้ดีๆกว่านี้ได้ไหมเนี่ย
ทำไมล่ะสิ่งสำคัญคือมันอร่อยมากๆเอาล่ะเจสตอนนี้ถึงตาเธอสนุกกับลูกบอลพวกนั้นแล้ว
ในที่สุด ประเด็นก็คือฉันชอบป๊อปคอร์นสุดๆเหมือนกัน ฉันเลยจะทำลูกใหญ่ๆจากหลายๆลูกเล็กๆแบบพวกนี้ มันจะเป็นการรวบรวมทุกรสชาติเข้าด้วยกันนะ เจ๋งเลยใช่ปะล่ะ
โอ้โหมันใหญ่มากจริงๆ
และที่สำคัญที่สุด มันเป็นของฉัน เอ๊ะ จะไปไหนอะหยุดนะอย่าไป โอ้โห หวังว่าเจสจะตามทันนะ เดี๋ยวก่อน อย่าหนีฉันไป หยุดนะจะไปไหน เฮ้ย ฉันเหนื่อยแล้ว จะไล่ตามมันนะ โอ้ ดูเหมือนลูกบอลกำลังไหลกลับลงมาจากภูเขา ช่วยด้วย ช่วยฉันที
เกิดอะไรขึ้นกับเธอ
ไม่รู้ดิ เอาไม่นะ ไม่นะ อย่าทับฉันได้โปรดหยุด นั่นต้องเจ็บมากแน่ๆแย่ที่สุด เมื่อกี้มันน่ากลัวมาก แต่ในเวลาเดียวกันก็อร่อยมากๆด้วย
ให้ตายเถอะฉันมีเยลลี่หนอนแค่ตัวเดียวเอง
ส่วนฉันได้กำมือหนึ่ง ดูกองเยลลี่ที่อยู่ข้างหน้าฉันก่อนสิ และมันเป็นของฉันคนเดียว
แล้วทำไมฉันถึงโชคร้ายอย่างนี้หวังว่าหนอนของฉันจะอร่อยที่สุดนะ
ฉันคิดว่าต้องช่วยเควนตินในการจัดการกับความเหนียวอันนี้นะ
เอ้ย ขอบคุณนะเจสที่ช่วยหนอนของฉันมาอร่อยมากจริงๆ
ส่วนฉันจะไม่กินเยลลี่แบบธรรมดาธรรมดา โอ้ฉันจะทำให้เยลลี่ของฉันอร่อยยิ่งขึ้น ก็อย่างเช่นทำไมไม่ทำให้มันเป็นขนมเหมือนในคาเฟ่ล่ะ มันจะเป็นอะไรที่ไม่ซ้ำใครและก็ไม่ธรรมดาแน่นอน สำหรับเรื่องนี้ฉันต้องการน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ด้วย และจากนั้นก็โรยด้วย sprinkle เล็กน้อย นี่แหละสวยงามมาก และฉันต้องการกินด้วยตะเกียบ ตอนนี้จินตนาการว่าฉันกำลังนั่งอยู่ในร้านอาหาร แต่ว่าฉันไม่สนใจแล้ว ถ้ากินด้วยมือจะเร็วแล้วก็อร่อยกว่าเยอะ โอ้ใช่ มันอร่อยมากจริงๆ เจสเธอจะกินอีกนานไหม ฉันขอเริ่มก่อนได้ไหม แล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว ในที่สุด ฉันจะกินด้วยมือเหมือนกัน มันเป็นวิธีการกินที่อร่อยที่สุดและฉันก็ชอบมาก
เออเธออยากแบ่งกับเพื่อนบ้างปะ
ไม่มีทาง ฉันกินหนอนทุกตัวด้วยตัวเองได้นะ
เธอพูดว่าหนอนทุกตัวใช่ไหมงั้นฉันมีของขวัญชิ้นหนึ่งให้เธอ ฉันคิดว่าเธอต้องชอบมัน นี่สำหรับความตะกละของเธอ
โอ้โห เควนติน นั่นเจ๋งไปเลยอะคิดได้ไง
ตอนนี้ไส้เดือนเข้าที่แล้วคอยดู reaction นะแปลกจังเลยแล้วไส้เดือนอยู่ที่ไหนอะดูเหมือนเกรซจะกลืนมันไปแล้ว โอ้ยโอ้
แปลกจังเลยทำไมฉันรู้สึกเหมือนมีอะไรขยับที่ลิ้นน่ะ เอาไม่นะ มันคือไส้เดือนเป็นๆนะ น่ากลัว นี่มันไม่ตลกเลยนะ